สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกินข้าวแลงนำกันค่ะมื้อนี้ได้เมนูหยังพ่อ
เดินครับกินข้าวแลงด้วยกันเด้ อ แกงไข่ใส่ผักบัวครับ
หรือคนอีสานบ้านเฮาเอิ้นคั่วไข่ค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
ง่ายๆนอนหลับสบาย
เฮ็ดเวียกเพลินค่ะบ่มีแนวกินเลยมื้อนี้
เลี้ยงทนทน
คั่วไข่ค่ะ อีสานบ้านเฮาเอิ้นคั่วไข่ ไข่
มาพี่น้องมานี่นี่
ลมพัดบ่อยๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นเลยเนาะเฮ้ย กินกับข้าวเหนียวมา นี่ค่ะ อะไรลูก
หากินยากเลยครับเนี่ย
ตู้เย็นกับเบิร์ดกับข้าวค่ะก็ได้เมนูนี่แหละ เมนูล้างตู้เย็นค่ะ
ข้าวเหนียวเลยจำไม่ได้เลย
เป็นอะไรลูก
จำได้ข้าวเหนียว ไม่แน่ติ ปั้นได้ข้าว
ข้าว ฝีมือสุดยอดเลยพ่อบ้านเรา
ครับ ครับ
ลูกชายครับ
หนูชอบผักเยอะๆ อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวไหมข้าวขาวเลยค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตา ได้คุยได้หายกันค่ะ
ที่ตัวมันบอกเรื่อง
<laughs> หนาวแล้วค่ะ อากาศหนาว ชอบมากเลยครับ ข้าวคำใหญ่ๆแล้วซดน้ำด้วย ซดน้ำมาจำทุกต้มมึง
มันแซ่บหรือหิวกับบ่รู้ครับ แต่เที่ยงมาหากินข้าว
ป้าบ่ค่อยกินหรอกค่ะหาให้กินก็บ่กิน
เนี่ยมันนั่นเลย
พ่อกินแล้วไม่ใช่เหรอ
อันเดียว นี่ยังอัน
มีสอง แม่กินแล้วไง
เนี่ย
ครับ บรรยากาศครอบครัว มื้อนี้กินใต้ถุนบ้าน
หิวแล้ว
โอ้ย
ตัวป่วนก็ยินแต่เสียงครับ
ตัวป่วนหิวข้าวคือกันค่ะ ครอบครัวสายฮาเฮา
มาครับ
มาเลยลูกเร็ว อ่ะ พ่อจ้ำ พ่อจ้ำ
มาครับพี่น้องมา อยู่ตรงนี้เร็วๆ
ไม่เป็นไร